อ่ะโอเคครับนักเรียน อ๋อ ครูลืมครูว่าจะ บอกหลายรอบแล้วนะครับผม ครูก็ลืมนะครับผม ก็เราเรียนจบเรื่องบทการวัดแล้วใช่ไหมไอ้พวกเครื่องมือวัดอะไรทั้งหลายอ่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ครูลืมบอกไปนะครับผม เผื่อมันออกข้อสอบโอนงโอเน็ตนะครับผมอ่ะเครื่องมือวัดอีกสองตัวที่ครูอยากให้นักเรียนรู้จักนะครับผม คือตัวนี้ เอา อันนี้อ่านว่าเวอร์ เนีย เดี๋ยวครูเขียนดีๆดีกว่า เวอร์ เนีย ชื่อเต็มๆมันชื่อ <coughs> มันชื่อเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับผม มัน คือสเกลการวัดของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับผม คือ หลายๆโรงเรียนนะครับผมไม่ไม่มีให้นักเรียนได้ดูแต่ ครูเคยใช้ตอนครูไปเป็นวิศวกรนะครับผมซึ่ง มันเอาไว้ วัด คือความค่าความละเอียดมันจะ ค่าความละเอียดมันจะสูงมากๆนะครับผม เป็นทศนิยมประมาณสามตำแหน่งนะครับผม ก็คือค่าความละเอียดอ่า เดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันเอาไว้ใช้ วัด วัดสิ่งของ ขนาดกลาง กลางกลาง แบบว่า เอ่อไปถึง <coughs> เอ่อจะพูดยังไงดีอะ เล็ก กลางแล้วก็ใหญ่ คือเอาไว้วัดสิ่งของเล็กกลางใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มากเช่น สมุดหนังสืออะไรประมาณนี้ครับ นี่คือใหญ่แล้วนะหนังสืออะไรประมาณนี้พวกวัดสันหนังสือ อะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งมันก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมโอเคไหม อ่ะแล้วก็ค่าความละเอียดเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลย เป็นทศนิยม สามตำแหน่งนะครับผมค่าความละเอียด คือมันจะละเอียดกว่าไม้บรรทัดเรานั่นเองนะครับผม โอเคไหม อันนี้ให้รู้ไว้คร่าวๆนะครับผม เพราะว่าบางทีเขา เขาแบบว่าอะไรนะ อยากวัดอันนี้อันเนี้ยควรใช้เครื่องมืออะไรดีนะครับผม ไม้บรรทัดนักเรียนรู้จัก ไม้เมตรนักเรียนรู้จัก ไม้ทีนักเรียนรู้จัก แต่เวอร์เนียร์นักเรียน อาจจะยังไม่รู้จัก เออ ในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนก็ ก็ไม่มีให้ใช้ใช่ปะ มา มารู้จักอีกตัวหนึ่ง อันนี้เขาจะเรียกว่า ไมโคร มิเตอร์ นะครับผม ใช้วัด สิ่งของ ที่ ค่อน ข้าง เล็ก อ่า ใช้ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า ไมโคร ไมโคร คือ สิบกำลัง ลบหก ใช่ปะ แปลว่าเอาไว้ใช้ วัดสิ่งของที่มันเล็กมากๆ อย่างเช่นไมโครชิปจำได้ปะ ไมโครชิปคือเล็กมากๆเลยนะครับผม โอเคไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ใช้วัดสิ่งของที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก อ่ะ มาดู อันนี้ค่าความละเอียดเท่าไหร่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เพราะฉะนั้นค่าความละเอียด ค่า ความ ละเอียด หมายถึงทศนิยมที่มันอ่านได้ใช่ไหม ก็จะเป็น ศูนย์จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คือค่าความละเอียดของของเขานะครับผม ก็คือทศนิยม ห้า ตำแหน่งนั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเป็น ที่วัดแบบดิจิตอลนะครับผม จะไม่มีค่าประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม ค่ามันจะเป๊ะๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ โอเค อืม เหมือนมันมีโจทย์โอเน็ตปีหนึ่งอ่ะ ที่เขาถามว่าถ้าอยากวัดขนาดของเส้นผม ควรใช้เครื่องมือใดในการวัด อะไรประมาณเนี้ย เอ่อ นักเรียนก็ต้องตอบว่าไมโครมิเตอร์ ถูกต้องไหม เพราะมันเอาไว้ ไว้ใช้วัดสิ่งของที่ค่อนข้างขนาดเล็กใช่ปะ ทศนิยมค่อนข้างเยอะเลย วัด วัดได้ค่าละเอียดมากๆ แต่ถ้าจะวัดสมุดหนังสืออะไรประมาณเนี้ย นักเรียนก็ควรจะใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ นะครับผม มากกว่าไม้ มากกว่าไม้บรรทัด เพราะว่าไม้บรรทัดมันแค่ทศนิยม เต็ม เต็มที่ก็เท่าไหร่ หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่งใช่ไหม อันนี้ค่าความละเอียดตั้ง สามตำแหน่ง แต่เวอร์เนียร์บางอันก็ ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะ โอเค ก็จะเป็นอีกสองเครื่องมือที่ครูอยากให้นักเรียนรู้จักครับผม โอเค ครูขอโทษด้วยที่มันผ่านบทที่หนึ่งมาแล้วเพิ่งมาบอกนะครับผม แต่ก็ยังดีกว่าไม่บอกอะไรเลยนะครับผม โอเค อ่ะงั้นเรามาเรียนเรื่องถัดไปกันดีกว่านะครับผม โอเคคราวนี้การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับผม อ่าคราวนี้การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับผมอ่ะหนึ่ง ระยะทางนะครับผมระยะทาง <coughs> เป็นปริมาณเวกเตอร์หรือสเกลาร์ เป็นสเกลาร์นะครับผมเพราะว่าไอตัวนี้ไม่ ไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหม ระยะทางก็คือความยาวที่ วัด ตามเส้นทางการเคลื่อนที่นะครับผมหน่วยเป็นเมตรอ่านักเรียนจำดีๆนะ อ่าเช่น คนหนึ่งคน เคลื่อนที่ได้ระยะทาง เขาบอกว่าระยะทางสิบเมตร เอ่อก็ก็ก็ตอบสิบเมตรนั่นแหละนะครับผมแปลว่าคนคนนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางสิบเมตรโอเคไหม อ่ะต่อมา ถ้าเป็น อี เอ็กซ์ สอง ล่ะ เคลื่อนที่ไปด้านขวาสามแล้วลงมาอีกสี่คนนี้คนคนนี้จะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ มันเป็นปริมาณเอ่อสเกลาร์ใช่ไหมนักเรียนก็ สามารถ จับตัวเลข บวกกันได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตอบ เจ็ดเมตรนะครับ นักเรียนดูครู ทดเลขให้ดูก่อนนะนักเรียน อาจจะไม่เขียนเหมือนครูก็ได้นักเรียนอาจจะไม่เขียนตรงนี้ก็ได้ นะครับผม แล้วแต่ อืม เอาที่นักเรียนสะดวกแล้วก็ ที่อ่านง่ายนะครับผมอ่ะ อี เอ็กซ์ สาม ครับผม คราวนี้เขาเคลื่อนที่เป็นเป็นยังไงครับ เป็นวงกลมใช่ไหมรัศมี เจ็ดในที่นี้น่าจะเป็นเจ็ดเมตรนะครับผมอ่าเจ็ดเมตร เขาทำหา ระยะทาง ที่คนคนนี้เคลื่อนที่ได้อ่ะครบหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม ครูอาจจะเขียนไม่ดี สูตร สูตรวงกลมว่าไงครับ สูตรเส้นรอบวงนะครับผม อย่าไปใช้สูตรพื้นที่ผิววงกลมนะ เราไม่ได้เราไม่ได้จะคิดพื้นที่นะเราต้องคิด <coughs> แบบว่าเส้นรอบรูปวงกลมนะครับผมเอาแค่รอบนอกก็พอ สูตรมันคือสอง พาย r นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นสอง พาย พายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดถ้านักเรียนจะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ มันก็จะยากนะครับผมโอเคไหม อ่าคูณ รัศมี r คือรัศมีเท่ากับเจ็ดอ้าวตัดกันได้พอดีเลยนะครับ เจ็ดตัดเจ็ดเพราะฉะนั้นคนนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากับ สี่สิบสี่ เมตรนั่นเองนะครับผม เย่จบแล้วสำหรับ ระยะทางระยะทางก็แค่จับตัวเลขมาบวกกันให้หมดนะครับผม เอ๊ะต่อมา การกระจัดครับผมระยะทางกับการกระจัด อ่าระยะทางสัญลักษณ์เป็นตัว S เฉยๆนะครับ แต่การกระจัดการกระจัดจะเป็นปริมาณเวกเตอร์แล้วก็จะมีหมวกอยู่ข้างบนนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาจะคิด ทิศทางด้วยนะครับผมอ่า การกระจัดหมายถึงความยาวที่วัดจากจุดเริ่มต้นไปหา จุดสุดท้ายนะครับผมหน่วยเป็นเมตรอ่ามาดู อ่าคนคนนี้ครับผม อี เอ็กซ์ หนึ่ง คนคนคนนี้เคลื่อนที่ ได้ระยะทาง เอ้ยไม่ใช่ระยะทาง เดินไปเป็นเส้นตรงด้านขวาเพราะฉะนั้นก็จะได้การกระจัดเท่ากับสิบเมตรเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้น ระยะระยะทางกับการกระจัดมีสิทธิ์เท่ากันได้นะครับผมโอเคไหมถ้าเขาเคลื่อนที่แบบว่าด้านขวาอย่างเดียวด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับผมมีโอกาสเท่ากันได้นะ อ่ะต่อมา เคลื่อนที่ด้านขวาสามเมตรแล้วก็ลงล่างอีกสี่เมตรโจทย์เดียวกันเลยนะ โจทย์เดียวกันเลยนะโอเคไหม โจทย์เหมือนข้างบนเลยอ่ะแต่วิธีคิดต่างกันครับผม อ่ะ เคลื่อนที่มานี่สามเคลื่อนที่มานี่สี่ การกระจัดเขาบอกว่า ให้ลากจากจุด เริ่มต้น ไปหาจุดสุดท้าย อ่าอันนี้ก็จะเป็นการกระจัดของเราคล้ายๆการหาเวกเตอร์ลัพธ์เลยนะเนี่ยนะครับผมอ่ะ แล้วคราวนี้ นอกจากคล้ายๆเวกเตอร์ลัพธ์ไม่พอวิธีคิดยังเหมือนเวกเตอร์ลัพธ์ด้วยครับผม หรือแรงลัพธ์เรานั่นเอง แป๊บหนึ่งนะครูสะอึก เอ๊ะเพราะฉะนั้น อ่ะ จะเป็นเท่าไหร่ล่ะการกระจัดของเราแอบไปแอบทดเลขครับผม แอบเพราะฉะนั้น อ่ะด้านตรงข้ามมุมฉากตึ๊ดมุมฉากอยู่นี่ด้านตรงข้ามคือด้านที่ยาวที่สุดเสมอ เอาด้านนั้นตั้งเพราะฉะนั้นด้านที่ตรงข้ามมุมฉากก็คือ การกระจัดของเรานั่นเองใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว อ่ะเอาด้านที่ยาวที่สุดตั้งใช่ไหมบวกด้วยด้านที่เหลือนะครับผมด้านที่เหลือก็จะเป็นสาม บวกด้วยสี่ถูกต้องไหมบวกด้วยด้านที่เหลือหลังจากนั้นยกกำลังสองมันทั้งหมดนะครับผมอันนี้เป็นสูตรจำของครูเองนะครับผม เอาด้านที่ยาวที่สุด ไว้ด้านซ้ายบวกด้วยด้านที่เหลือหลังจากนั้นยกกำลังสองมันให้หมดถ้านักเรียนจำสูตรพีทาโกรัสไม่ได้นะอ่ะคราวนี้ ยกกำลังสองใช่ไหมยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะ สามยกสามยกกำลังสองคือสามคูณกันสองครั้งสาม สามเป็นเก้า สี่คูณกันสองครั้งสิบหกอ่า ได้เท่าไหร่ยี่สิบห้า s กำลังสองอยากได้ s เฉยๆทำไง อยากได้ s เฉยๆใส่ รากที่สองให้มันใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น ก็จะเหลือ s รากที่สองของยี่สิบห้าก็จะเท่ากับห้า หน่วยนั่นเองนะครับผม อุ้ยต้องห้าเมตรแล้วแหละเพราะว่าเขาให้หน่วยมาใช่ไหม อันนี้เป็นเมตรอันนี้เป็นเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะได้ห้าเมตรด้วยเช่นกัน อ่าเราก็ สามารถรู้แล้วว่าการกระจัดเนี่ยเท่ากับห้าเมตรนะครับผมโอเค ดูครูให้เสร็จก่อนเด้อ อย่าเพิ่งลงมือทำเด้อโอเคไหม อ่า วิธีคิดเหมือน การหา เวกเตอร์ลัพธ์แบบตั้งฉากเลยก็เอาจริงๆแล้วมันก็อันเดียวกันน่ะใช่ป่ะ โอเคไหม การหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับผมแบบตั้งฉากกันคิดแบบนี้เสมอนะ นักเรียนต้องจำนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะได้เจออีกเยอะแยะมากมายนะครับผม อ่ะมาดูอันนี้มั่งนะครับผม นักเรียนว่า อันนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยข้อนี้เคยเป็นข้อสอบ รับ ตรงมขนะครับผมทำไมครูจำได้ล่ะเพราะว่าก่อน ตอนเด็กๆครูก็เอาข้อสอบปีเก่าๆมาทำอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ารับตรงมขก็คือ อ่อมขก็คือมหาลัยขอนแก่นนั่นเองเป็นข้อสอบรับตรงนะครับผมอ่ะโอเค ถ้าคนคนนี้เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบวงกลมการกระจัดจะ เท่าไหร่การกระจัดคืออะไรนะ ให้วัดจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายอ่ะ สมมติครูเคลื่อนที่ครบอือ อ่าครบพอดีนะครับผมเพราะฉะนั้น การเคลื่อนที่คือวัดจากจุดเริ่มต้น ไปหาจุดสุดท้าย มันกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นการกระจัดในข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์เมตรนะครับผมโอเคไหมเพราะว่า เพราะ วน กลับ มา ที่เดิม นะครับ อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ใครงงตรงไหนสงสัยตรงไหน รีบยกมือถามเลยครับ คนที่อยู่ในห้องเรียนอะ รีบยกมือถามเลยนะ นี่มันเพิ่ง แบบว่าเบสิกเพิ่งเริ่มต้นนะ หลังๆแบบยากกว่านี้สิบเท่าเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอ๊ะ สรุปรอบสุดท้าย ระยะทางก็คือจับตัวเลขบวกกันได้เลย ไม่สนใจทิศทางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ถ้าการกระจัดเราจะต้อง จับมันบวกลบกันแบบเวกเตอร์นะครับผม อ่า ต้องจับมันกระทำกันแบบเวกเตอร์นะ โอเค ถ้าเวกเตอร์มันตั้งฉากกันใช่ไหม ก็ต้องคิดแบบ เวกเตอร์คล้ายๆพีทาโกรัสใช่ไหมอ่า แล้วการนับก็คือจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายนั่นเอง ถ้ามันวนกลับมาที่เดิม การกระจัดก็จะเป็นศูนย์นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ครั้งหน้าจะเรียนเรื่อง อืม อ้าว แบบฝึกหัดซะแล้ว โอเค ก็ดี นักเรียนจะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผม บ๊ายบายจ้า